ตอนนี้นะครับเราอยู่กับรูบิก2x2นะฮะ ที่จริงผมแก้ไม่เป็นหรอกนะ แต่ว่าก็จะเอามารีวิวนะ ที่จริงผมยังต้องดูตามแผ่นอยู่นะ ทุกท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแก้ให้ดูก็แล้วกันนะ แป๊บนึงนะ ปึ๊บ ทุกคนคิดว่าไอแผ่นอันเนี้ยมันมีเพื่ออะไรนะครับ เอาไว้แบบเวลาแก้รูบิก นะฮะ แต่ต้องอย่าเพิ่งทำก่อนเนาะ กล้องเลยสั่นหน่อยเพราะว่าผม เป็น iPad มันใช้ยากหน่อยนะ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับมาณที่นี้ด้วย นี่ก็จะมีแผ่นมาเป็นแบบนี้รูบิก2x2แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้นะกล่อง กล่อง กล่อง มาเดี๋ยวเรามาเล่นรูบิกกันเลย นี่นะ เดี๋ยวเริ่มจากดูแผ่นก่อน ผมจะโชว์อย่างพิเศษอย่างหนึ่งให้ดู หนึ่ง หมุนปึ๊บ หมุน หมุน ลง คำสุดท้ายนะครับ นี่ เจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่า เจ๋งเปล่าแต่ อันต่อไปผมจะแบบทำแบบไม่มี ให้รูบิกให้ดูนะ ทำเล่น นี่ได้แล้ว แต่ถ้าจะหมุนมั่วนิดนึงก็ ทำได้นะ แต่ว่าผมก็หมุนผิดไปนิดนึงนะ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากเอาไป ทำตามก็ ตอนนี้ก็สามารถกดหยุดได้นะครับ นี่วิธีการเล่นนะฮะ นี่ มัน เดี๋ยวมัน ต้อง ที่ ถ้าใครมีรูบิก2x2 ก็ต้องเอามาดูใหม่นะ เพราะว่าเริ่มแรกมันต้องเริ่มจากตรงนี้ ไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ไปตรงนี้นะครับ เป็นรูบิก2x2เองนะครับ อันต่อไปนี่ถือว่าแบบ กระจอกนะ กระจอกแบบกระจอกใครๆก็ทำได้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยว เอาก่อน โอ๊ย แบบนี้ได้ไหม หรือว่าจะเอาแบบเดิม แบบนี้เลยเนาะ มองเห็นชัดเจนดี เดี๋ยว หารูบิกก่อน พูดถึงรูบิกผมเยอะนะ แต่เอาเข้าจริงแก้ไม่เป็น นี่2x2 เอ้ย1x1 1x1 มันขาด เฮ้ ยังจะมีแผ่นมาให้ดูอีกเนาะ แผ่นนี้ไม่สำคัญนะ ง่ายสุดแล้ว นะ ใครที่มือกว้างสามารถทำเป็น สามารถหมุนเป็น spinner ได้นะ แต่ว่าก็ขอโทษทีเพราะว่า มือผมมันติดนะ เนี่ยเห็นไหม มันหมุนได้เห็นปะดูนะ แหม มา เดี๋ยวแก้มั่วก่อน การมั่วก่อนนะ ที่จริงอ่ะ เอาเข้าจริงอ่ะ แก้มั่วตั้งนานอ่ะ แต่ว่าพอหมุนแค่นิดเดียว มันกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาให้เหมือนเดิมก่อน โอเค โอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะหลับตานะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทำมั่วนะ โอเค เป็น แบบนี้เนาะ แค่นิดเดียว มา เดี๋ยวเริ่มจากดูก่อน โอเคมา หนึ่ง สอง ไป เอาใหม่นะ เดี๋ยวใหม่ โอเค ได้ประมาณนี้นะ มา เริ่ม โอเค โอเค เริ่ม หนึ่ง สอง เอ้า หลับตาคือยังไม่ได้จริงๆ นะ คือมันไม่รู้จริงๆ แต่ถ้าลืมตานี่ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ แก้ให้ดู แบะ แบะ สนุกสุดแล้ว ตอนนี้จะรีวิวแค่สามอันนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นแบบนี้ไม่มีวิธีนะ มา เริ่ม เดี๋ยวแก้โม่ก่อน แค่ไม่ต้องยาก ยากมากนะครับ ถ้ายากมากมันจะนาน โอเค มา มา ปึ๊บ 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 เห็นเองแก้ง่ายอยู่แล้ว นี่ โอเค ก็ขอจบกันเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ คราวหน้า เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอให้การดูผมถึง 3,000 นะครับ ขอจริงๆ นะ ขอจริงๆ หรือไม่เท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ว่าขอให้มันอย่าเท่าเดิมนะ ผมอยากให้มันเพิ่มขึ้นสักทีเนาะ เพราะผมก็ไม่มีกล้องอะไรเยอะขนาดนั้นแหละเนาะ เอาเป็นว่าก็ขอจบกันแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ